สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Master Copy Trading ที่ชื่อว่า Gold on Wall Streets นักเทรดจากประเทศเวียดนามที่มีผลงานในช่วงที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีความสม่ำเสมอและคงเส้นคงวา เดือนล่าสุดสามารถทำกำไรได้ 4%และถ้ามองย้อนในกรอบ 3 เดือนล่าสุด ก็ทำผลตอบแทนรวมได้ที่ 24%แม้จะไม่หวือหวา แต่ก็นับได้ว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงการคุมความเสี่ยง และเน้นการเติบโตอย่างมั่นคง ตอนนี้มีนักลงทุนที่เลือก Copy สัญญาณของเขาแล้วมากกว่า 1,556 คน ถือเป็นจำนวนที่สะท้อนความเชื่อมั่น และไว้วางใจในแนวทางของ Gold on Wall Street ได้เป็นอย่างดี โครงสร้างค่าธรรมเนียมแบ่งกำไรอยู่ที่ 30%และคู่เงินหลักที่ใช้ในการเทรดคือ XAU USDM การเลือกโฟกัสที่ทองคำหรือ Gold ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง และได้รับความนิยมทั่วโลกทำให้กลยุทธ์ของเขามีเอกลักษณ์ และสามารถสร้างโอกาสได้ทั้งในภาวะตลาดขาขึ้นและขาลง ถ้าคุณกำลังมองหา master ที่เน้นการเติบโตแบบไม่เสี่ยงเกินไป และมีฐานนักลงทุนติดตามมากพอสมควร Gold on Wall Streets ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าศึกษาและติดตามครับ แต่อย่าลืม การลงทุนมีความเสี่ยง ผลลัพธ์ในอดีตไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ในอนาคตได้ ถ้าหากสนใจ Copy สัญญาณของ Gold on Wall Streets สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ